สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในรายการ Spark Girl ว่าดีนะคะ และดิฉัน Spark Girl กิฟค่ะ เจอกันเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคะ กิฟก็มีทริคเล็กๆ น้อยๆค่ะ มาฝากพี่ๆทุกท่านสำหรับนะคะให้ทุกท่านได้ตรวจเช็คค่ะ ตรวจเช็ครถนะคะ เพื่อความพร้อมและก็ความปลอดภัยก่อนออกเดินทางในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ส่วนจะมีอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การตรวจระบบเบรก ช่วงหน้าฝนมักมีอุบัติเหตุจากถนนลื่น เพราะว่าควบคุมรถไม่อยู่ ซึ่งสาเหตุหลักๆมักมาจากระบบเบรกของเราค่ะ ดังนั้นเราจึงควรมีการเช็คเบรกรถยนต์ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เมื่อเราเหยียบเบรกแล้วได้ยินเสียงคลืดคลืดหรือเสียงแหลมๆออกมา สอง เมื่อเหยียบเบรกปกติแต่รู้สึกว่าต้องเหยียบลึกกว่าเดิม หรือการตอบสนองของเบรกนั้นช้ากว่าปกติ ทั้งสองเหตุการณ์ข้างต้น นั่นแปลว่าผ้าเบรกของเราเริ่มเสื่อมแล้ว ควรเปลี่ยนผ้าเบรกโดยด่วนค่ะ ส่วนเมื่อเบรกแล้วรู้สึกว่ามีอาการสั่นๆจนถึงพวงมาลัย นั่นแปลว่าจานรองเบรกมีปัญหา ควรรีบเช็คและเปลี่ยนโดยด่วนเช่นกันค่ะ สอง การตรวจสภาพยางรถ ยางรถยนต์นั้นนะคะเป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นส่วนที่ต้องสัมผัสกับถนนอยู่ตลอดเวลา ยิ่งในช่วงหน้าฝนแล้วนั้น ยางยิ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งสองจุดหลักๆที่ควรเช็คมีดังนี้ หนึ่ง เมื่อเข้าโค้งแล้วรู้สึกมีอาการลื่นไถล แม้ว่าพื้นถนนจะไม่เปียก หรือมีคราบอย่างอื่นอยู่ก็ตาม หากมีอาการดังกล่าว แปลว่ายางรถของคุณเสื่อมแล้ว ควรเปลี่ยนโดยด่วน สอง เมื่อขับรถแล้วรู้สึกว่ารถเร่งไม่ค่อยขึ้น นั่นแปลว่าลมยางอ่อนลงแล้ว ยิ่งขับช่วงที่ฝนตกหนักหรือมีน้ำขัง ลมยางจะมีผลต่อการขับขี่เป็นอย่างมาก ช่วงหน้าฝนควรเติมลมยางให้มากกว่าปกติ หนึ่งถึงสอง ปอนด์นะคะ เพื่อทำให้หน้ายางแข็งและรีดน้ำได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งการเช็คว่ารถของเราควรเติมลมยางเท่าไหร่นั้น ก็สามารถดูได้จากข้างๆประตูฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ น้ำยาฉีดกระจกรถ น้ำยาฉีดกระจกนั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝน เพราะเมื่อเราขับรถขณะฝนตก หรือขับรถลุยน้ำขัง คราบสิ่งสกปรกต่างๆ อาจลอยมาติดที่กระจกรถ ทำให้เสียทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ คราบโคลน เศษดิน เศษใบไม้ต่างๆ ที่ปลิวหรือกระเด็นมาติดที่กระจกรถขณะขับรถ น้ำยาฉีดกระจกจะช่วยคุณได้และหากน้ำยาฉีดกระจก ฉีดไม่ค่อยออก หรือฉีดได้ไม่เต็มที่ อาจมีอะไรเข้าไปอุดตันได้ วิธีแก้ไขง่ายๆคือ การนำเข็มหรือไม้แหลมๆ มากระทุ้งสิ่งสกปรกเหล่านั้นออกไป แต่ต้องลงมืออย่างระมัดระวังนะคะ ที่ปัดน้ำฝน ไอเทมที่สำคัญที่สุดในการขับรถหน้าฝน เพราะหากที่ปัดน้ำฝนมียางที่เสื่อมหรือพังไม่สามารถใช้งานได้นั้น แน่นอนว่าหากเราขับรถอยู่ในขณะที่ฝนตก ย่อมอันตรายเป็นอย่างมากแน่นอน ดังนั้นค่ะ เราควรหมั่นตรวจเช็คที่ปัดน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอ โดยมีทริคง่ายๆตามนี้เลยค่ะ หนึ่ง หากได้ยินเสียงเอียดเอียดเวลาเปิดที่ปัดน้ำฝนไม่ว่าตอนฝนตกหรือไม่ สอง ขณะที่ปัดน้ำฝนหน้ากระจกอยู่นั้น มีอาการติดขัดกระตุกเล็กน้อย หรือปัดไม่ค่อยไป สาม ปัดเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักที ต่อให้ฉีดน้ำช่วย หรือเปิดที่ปัดให้แรงขึ้นก็ไม่ช่วยอะไร หากมีอาการเหล่านี้นั้น แปลว่ายางปัดน้ำฝนของเราเริ่มเสื่อมแล้ว ควรรีบเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนทันทีค่ะ ระบบไฟรถ ไฟรถอีกหนึ่งสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว รวมถึงไฟฉุกเฉินด้วย เพราะหากเราขับรถในขณะที่ฝนตกหนักมากๆ หรือในยามค่ำคืน โดยที่ไฟของเราใช้การได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าจะทำให้เกิดอันตรายเป็นอย่างมาก เพราะตัวเราเองก็มองไม่เห็นทาง เพื่อนร่วมทางก็มองไม่เห็นเราอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นแน่นอน จุดสังเกตง่ายๆ ในการตรวจสอบระบบไฟรถของเรามีดังนี้ หนึ่ง ไฟกระพริบถี่ๆผิดปกติ สอง เปิดไฟเลี้ยว แต่กลับได้ยินเสียงสวิตช์กระพริบเปิดปิดเท่านั้น แสดงว่ามีหลอดใดหลอดหนึ่งชำรุดหรือเสียหายแน่นอน สาม เดินตรวจเช็คไฟรอบคันว่าติดครบไหม สว่างพอหรือเปล่า หากพบอาการผิดปกติดังที่กล่าวมา ควรนำรถไปเปลี่ยนหลอดไฟโดยด่วนค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า จุดเช็คลิสต์ค่ะสำหรับเตรียมรถให้พร้อมในช่วงฤดูฝนแบบนี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และของเพื่อนร่วมทาง ยังไงก็อย่าลืมตรวจเช็คกันบ่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในครั้งถัดไปค่ะสำหรับวันนี้รายการ Spark Girl ว่าดีนะคะ โดย Spark Girl Gift ค่ะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอเจอกันได้ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ